รีวิวครับผม งานรถบรรทุกนะครับผมนานๆจะมาทำคลิปให้ดูแล้วก็บางทีก็ไม่ค่อยได้รับงานนะครับ งานบรรทุกเนื่องจากงานรถไถช่วงนี้ช่างบิ๊กเยอะมาก งานรถบรรทุกก็รับเฉพาะงานแบบลูกค้าอยู่ใกล้ๆนะครับผมร้านอยู่ขุนหาญศรีสะเกษนะครับผมขุนหาญศรีสะเกษ งานรถบรรทุก 6HH นะครับคันนี้นะครับมาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับผม 6HH ที่ลูกค้าจะต้องเปลี่ยนคืออันดับแรกคือต้องมีคอยดีสร้างนะครับผมเพื่อทดแทนของเดิมนะครับเดินท่อทำท่อปั๊มลมทุกอย่างนะครับผมวางอินเตอร์นะครับผมตัวนี้ทำสเต็ปเผื่ออนาคตคือ อยากอัพปั๊มหรืออยากทำปั๊มซิ่งคืออินเตอร์ช่วยลดความร้อนนะครับผมและเพิ่ม boost ได้หนักได้นะครับผมแล้วก็รายละเอียด มากกว่านั้นที่เราทำให้ก็คือนี่ฮะ เขาเรียกว่าปากท่อนะครับผมกันหลุดเพราะว่าบางคนเมื่ออัพปั๊มแล้วมันจะหลุดนะครับผมมันจะหลุดนะเราก็ทำ ปากท่อให้นะครับผมทำแบบนี้ให้นะครับจะได้สวยเป็นงานรายละเอียดนะครับผมตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ ซ้ายขวาทุกท่อนทุกท่อนต้องมีนะครับผม บ่ากันหลุดนะครับผมตัวนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ทำให้งานก็ทำให้สวยๆเนียนๆอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้ ก็ใช้เป็นโบ HX นะครับผม HX ตระกูลโฮเซนะครับเพราะว่าเรื่องเทอร์โบเนี่ยก็คือมันเป็นพื้นฐานของตัวนี้อยู่แล้วนะครับผม เป็นแบบพื้นฐานแล้วก็พิมพ์นิยมอยู่แล้วนะครับผมก็ตามด้วยโขงซิ่งนะครับพร้อมเกรดแยกนะครับก็กำลังเดินวัด boost ให้1ชุดนะครับไปไว้ที่หัวเก่งนะครับผมประมาณนี้ ส่วนงานเทอร์โบเราก็มีรับประกันนะครับผม ก็ขอบคุณลูกค้านะครับผมคันนี้ก็อยู่ที่อุบลนะครับผมมาจอดไว้ที่หน้าร้านเราประมาณ2วันนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับราคาหน้าร้าน 30,000 นิดๆนะครับผม 30,000 นิดๆไม่แพงแน่นอนนะครับผมประมาณนี้ก็มีโบอินเตอร์นะครับทำให้ชุดใหญ่มีเขาทำเกรดแยกนะครับผมทุกอย่างเก็บรายละเอียดให้นะครับผมเนี่ยเพราะว่ารถพวกนี้เวลาทำปั๊มไปปุ๊บ boost มันจะเริ่มหนักนะครับตรงนี้มันจะเริ่มหลุดถ้าเราไม่ทำบ่าเนี่ยบ่ากันหลุดไว้นะครับผมงานมันก็จะออกมาดูมาเนียบเนียนนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีลูกค้าถามว่าช่างซื้อโบไปทำเองได้ไหมหนึ่งลูกค้าต้องมีอุปกรณ์กันนะอันดับแรกตั้งแต่เจาะเขาเทอร์โบทำนู่นทำนี่นะครับงานมันต้องละเอียดทำน้ำมันไหลกงไหลกลับน้ำมันเลี้ยงแกนนะครับผมพวกนี้งานมันต้องละเอียดบางคนซื้อไปแล้วใส่แล้วพังใส่แล้วใช้งานไม่ได้ไม่นานมันไม่ใช่อะไรนะหนึ่งความเป็นประสบการณ์และความมีประสบการณ์ของเรามันน้อยนะครับผมยังไม่พอนะครับผม สู้เราแบบจ้างช่างแบบที่เขาเดินสายไปทำให้ถึงบ้านรอบเดียวจบเลยดีกว่านะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับลูกค้าที่อยากซื้อไปทำเองผมแนะนำอย่างนี้เลยถ้ามั่นใจตัวเองทำแล้วจบก็ซื้อแต่ถ้ามั่นใจว่าทำไม่จบไม่ต้องซื้อนะครับเพราะว่าซื้อไปแล้วมันปวดหัวทีหลังนะครับเพราะว่าช่างก็เจอหลายรูปแบบนะครับผมก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้จัดเซตนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเป็นโบ HX นะครับผมตอนนี้เป็นสีเดิมของเทอร์โบอยู่นะไม่ได้ทำสีให้นะครับผม พอดี <laughs> ตู้อบสีมันพังนะครับช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ทำสีให้นะครับผมก็ยังเป็นสีเดิมโรงงานนี้สีเดิมเดิมๆเลยนะสีสวยมากนะครับผมตัวนี้เป็นโบถอดแท้ถอดนะครับผมสวยมากนะครับผมหรือใครที่ อยากใส่พวกตระกูล TETF ก็ได้นะครับผมมันมีหลายรูปแบบนะครับผม HX ตัวไหนบอกมาได้เลยครับงบประมาณคุยกันนะครับอันนี้ก็เป็นเซตพื้นฐานนะครับผม boost ไม่เกิน30นะฮะผมว่า boost ไม่เกิน30เครื่องน่าจะไปก่อนแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับเอาฟังเสียงกันสักหน่อย ก็จากที่ฟังเสียงไปก็ประมาณนั้นนะลูกค้าพวกติดพักอยู่นะครับมันมีพักอยู่เสียงมันจะไม่ออกนะครับผม แต่คอนี้ทำหอนไว้แล้วนะครับวันไหนวันหนึ่งลูกค้าอยากหอนนะฮะเรามีหน้าแปลนทำให้ตรงนี้ตรงช็อปเบรกว่าช็อปเบรกลืมแจ้งลูกค้านะย้ายเอาไว้ตรงนี้แล้วลูกค้าค่อยไปอัดสายใหม่นะครับผมช็อปเบรกมันต้องย้ายมาไว้ด้านนอกนะครับลูกค้าก็เอาต่อหน้าแปลนนะฮะ มาใส่ตรงท่อ S ตัวนี้ก็หอนเลยครับปกติเพราะว่าตอนที่ลองคือเอาท่อสั้นแบบนี้ก็คือหอนนะครับผมลูกค้าสั่งแบบนี้เราก็ต้องทำแบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมงานจัดให้สวยๆเนียนๆอยู่แล้วนะครับผมถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผมเราศรัทธาที่ไหนก็ทำที่นั่นนะครับผมประมาณนี้ร้านอยู่อำเภอขุนหาญศรีสะเกษนะครับผม ขออภัยสำหรับงานที่อยู่ แดนไกลนะครับผมขออภัยจริงๆครับไปทำให้ไม่ได้เพราะว่าใช้เครื่องมือเยอะมากแล้วก็ใช้จำนวนคนด้วยนะครับเพราะว่าทีมงานเราก็มีน้อยนะครับผม อาจจะใช้เวลาหลายวันนะครับผมประมาณนี้โอเคขอบคุณครับ